เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพุธที่ 25 กันยายน 2024 หัวข้อ เติบโตเพื่อสานต่อพันธกิจความรอดของพระเจ้า ข้อพระคำหลัก 1 เปโตร บทที่ 2 ข้อที่ 2 2 เช่นเดียวกับทารกแรกเกิด จงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปน เพื่อโดยน้ำนมนั้นพวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอด อ่านพระคัมภีร์ โคโลสี บทที่ 1 ข้อที่ 9 ถึง 14 9 เพราะเหตุนี้ นับตั้งแต่วันที่เราได้ยินเรื่องนี้ เราก็ไม่ได้หยุดอธิษฐานและทูลขอเพื่อท่านทั้งหลาย เพื่อให้ท่านเต็มเปี่ยมด้วยความรู้เรื่องพระประสงค์ของพระองค์โดยสรรพปัญญาและความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณ 10 เพื่อพวกท่านจะดำเนินชีวิตอย่างสมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และจะเป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ทุกประการ คือให้ท่านเกิดผลในการดีทุกอย่าง และเจริญขึ้นในความรู้ถึงเรื่องพระเจ้า 11 ให้พวกท่านมีกำลังด้วยฤทธานุภาพทั้งสิ้นตามอานุภาพแห่งพระสิริของพระองค์ เพื่อให้ท่านมีความทรหดอดทน และมีความอดทนในทุกสิ่ง พร้อมทั้งมีความยินดี 12 และให้ท่านขอบพระคุณพระบิดาผู้ทรงทำให้พวกท่านสามารถมีส่วนในมรดกของธรรมิกชนในความสว่าง 13 พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของความมืด และทรงย้ายเราเข้ามาไว้ในอาณาจักรของพระบุตรที่รักของพระองค์ 14 ในพระบุตรนั้นเราได้รับการไถ่ คือการยกโทษจากบาปทั้งหลาย เนื้อหา เมื่อทารกเกิดมา เพื่อนบ้านทั้งหมดจะเฉลิมฉลอง เมื่อทารกเริ่มกินนมแม่หรืออาหารเสริมที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ทารกก็จะเติบโตตามวัย เช่น คลาน นั่ง กระโดด ฟันขึ้น เป็นต้น อย่างไรก็ตาม เด็กไม่เติบโตเต็มที่เมื่อถึงวัยหนึ่งที่ควรจะเป็น จนเป็นที่ประหลาดใจ ต้องกังวลใจสำหรับพ่อแม่และคนในครอบครัว ตัวอย่างเช่น หากเด็ก4 ขวบแล้วก็ยังไม่พูด พ่อแม่ของเด็กจะเริ่มพาเด็กไปหาหมอ สิ่งนี้คล้ายกับชีวิตแห่งความเชื่อของผู้เชื่อใหม่ที่กลับใจมาหาพระเจ้าตามการทรงเลือก ยิ่งผู้เชื่อใหม่ศึกษาและใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าและนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตมากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งดีขึ้นในทุกๆด้าน ถือว่าเขาเริ่มเติบโต และเริ่มมีสติปัญญาในฝ่ายวิญญาณมากขึ้น ในเมื่อพระเจ้าประทานความรอดที่มั่นคงอันเป็นพระคุณแก่เราเมื่อเราเริ่มมาเชื่อและเติบโตขึ้น พระเจ้าจะทรงเรียกเราทำพันธกิจของพระองค์ เราจึงควรมีเป้าหมายนำความรอดสู่ผู้คนต่อไป ในลูกา บทที่2ข้อที่52 กล่าวว่า 52 พระเยซูเจริญขึ้นในด้านสติปัญญาและด้านร่างกาย เป็นที่ชอบต่อพระพักตร์พระเจ้าและต่อหน้าคนทั้งหลายด้วย หากพระเยซูทรงศึกษาอย่างหนักและอธิษฐานบนภูเขาเพียงเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ของพระองค์กับพระเจ้าพระบิดาของพระองค์เท่านั้น ท่านก็ไม่จำเป็นต้องปล่อยให้การเติบโตของท่านเป็นเรื่องของโอกาสของการทรงเรียก แต่พระเยซูเจริญขึ้นทางกายเป็นปกติของผู้คนทั่วไป เจริญขึ้นทางสติปัญญาเพื่อการทำพันธกิจแห่งการไถ่บาปของพระเจ้า อันเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าในทุกขั้นตอนเพื่อบรรลุผลสำเร็จฝ่ายวิญญาณสำหรับผู้เชื่อที่ได้รับความรอด โดยพระองค์ยอมถึงมรณาบนกางเขน อันเชื่อมต่อถึงผู้เชื่อในความรอดที่เป็นพระคุณ ท่านต้องทำงาน ทำพันธกิจตามการเติบโตฝ่ายวิญญาณของท่านอย่างตั้งใจโดยมีพระเยซูเป็นตัวอย่าง เพื่อที่ท่านจะได้ออกผลที่พอพระทัยพระเจ้าเช่นกัน ฉะนั้นท่านเติบโตเพื่อคิดอย่างพระเยซูคิด ทำอย่างที่พระเยซูทำ เพื่อให้พันธกิจที่ได้รับมอบหมายนั้นเกิดผล การไตร่ตรอง ท่านกำลังเติบโตในพระเจ้าหรือไม่